เป็นแต้มของไทยไทยเหมือนจะมีการ เปลี่ยนตัวแล้วครับ เอาครับเอาวริศราศรีทาเลอร์นะครับลงมา
ครับ น้องเล็กเลยครับริศรา ลงมาเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมา ตอนแรกดีครับจ่ายมาด้านหลังตีลูกนี้ defense ได้ครับ แล้วก็ตีโดนบล็อก10-17แล้วครับ
ครับ บล็อกเขาก็ยังเหนียวแน่นนะครับ
ครับ
นี่ยกมาหัวเสาแล้วนี่ครับโอ้โหตีติด อีกแล้วนะครับ นำ7แต้มครับไทย เวียดนามไล่ขึ้นมาครับ10-17
พิตาซางครับลงมา แบกรับมาบอลเร็วหยอดเอาครับ จะสวนเวียดนามตีลูกนี้ยังได้อยู่ครับไทย ยกมาแล้วตีอัด เนี่ยครับดาริน ตีโดนบล็อกแล้วก็กระเด็นออกหลังไปเลยครับ
ครับยอดเยี่ยมครับจังหวะขึ้นตีของทางดารินอิสุวรรณนะครับ เนี่ยครับตีอัดบล็อกเลยครับ ยอดเยี่ยมครับ
ไทยกำลังจะได้แชมป์นะครับแน่นอนนะครับ แชมป์ซีเกม
Thanh Thúy bóng trong sân, tập cứu thành công một match point.
อะไรนะตามมา 21-24นะครับเวียดนาม เอาละครับ ไม่เป็นไรฮะห่าง อยู่นะฮะ
Rất mệt rồi nhưng Thanh Thúy vẫn đang rất quyết tâm trong từng đường bóng. Nghị lực phi thường
ห่างอยู่ 2คะแนนนะ ครับ
của cô gái người Bình Dương.
ขออีกคะแนนเดียว เอาเรียบร้อยไหมครับ เรียบร้อยครับไทยได้แชมป์
Vừa kết thúc trận đấu với một tình huống tấn công nhanh ở vị trí số 3.
ซี เกมนะเหรียญทองแล้วนะครับ
Thái Lan giành thắng lợi chung cuộc với tỷ số
เรียบร้อย นะครับไทยได้เรียบร้อยแล้ว
3-1
โอ้โห
trước đội tuyển Việt Nam. Trong đó tỷ số các set lần lượt là 25-17,
ผมก็ดีใจไป ด้วยโอ้ยสุดยอด นี่นะครับ
21-25, 32-30 và 25-21.
ไทยแลนด์ ได้แชมป์นะ ครับผม
Đấu khó khăn nhất của Thái Lan kể từ giải đấu cho tới giờ.
ชนะ
Và có lẽ cũng là một trong những lần khó khăn nhất khi Thái Lan đối đầu với Việt Nam.
3-1 เซตนะครับ โอ้โห เยี่ยมเลย นะครับสำหรับทีมไทย
Sau cùng thì
แลนด์
đội bóng
โอเคนะชนะ 25-17 แล้วก็
đương kim vô địch của SEA Games
แพ้เขา
cũng đã thể hiện được đẳng cấp của mình và họ
21-25 ชนะในดิว
tiếp tục có thêm một tấm huy chương vàng nữa. Lần vô địch
32-30 คะแนนแล้วก็ 25-21 นะครับ
thứ 14 liên tiếp của đội tuyển Thái Lan.
รวม
Và tổng cộng họ đã giành 16 huy chương vàng
3-1 เซตนะครับทีมชาติไทย
ở nội dung bóng chuyền nữ tại các kỳ SEA Games.
ได้เหรียญ ทอง ซีเกมที่ กัมพูชานะครับเรียบร้อย
Trận đấu mà đội tuyển Việt Nam cũng đã thi đấu vô cùng ấn tượng.
เรียบร้อยโอ้โห
เป็นแต้มของไทยไทยเหมือนจะมีการ เปลี่ยนตัวแล้วครับ เอาครับเอาวริศราศรีทาเลอร์นะครับลงมา
ครับ น้องเล็กเลยครับริศรา ลงมาเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมา ตอนแรกดีครับจ่ายมาด้านหลังตีลูกนี้ defense ได้ครับ แล้วก็ตีโดนบล็อก
10-17
แล้วครับ
ครับ บล็อกเขาก็ยังเหนียวแน่นนะครับ
ครับ
ยกมาหัวเสาแล้วนี่ครับโอ้โหตีติด อีกแล้วนะครับ นำ7แต้มครับไทย เวียดนามได้ขึ้นมาครับ10-17
ที่จ่าซางครับลงมา แรกรับมาบอลเร็วหยอดเอาครับ จะสวนเวียดนามตีลูกนี้ยังได้อยู่ครับไทย ยกมาแล้วตีอัด เนี่ยครับดาริน ตีโดนบล็อกแล้วก็กระเด็นออกหลังไปเลยครับ
ครับยอดเยี่ยมครับจังหวะขึ้นตีของทางดารินอิสุวรรณนะครับ นี่ครับตีอัดบล็อกเลยครับ ยอดเยี่ยมครับ
ไทยกำลังจะได้แชมป์นะครับแน่นอนนะครับ แชมป์ซีเกม
Thanh Thúy bóng trong sân, tập cứu thành công một match point.
อะไรนะ ตามมา 21-24นะครับเวียดนาม เอาละครับ ไม่เป็นไรฮะห่าง อยู่นะฮะ
Rất mệt rồi nhưng Thanh Thúy vẫn đang rất quyết tâm trong từng đường bóng. Nghị lực phi thường
ห่างอยู่ 2คะแนนนะ ครับ
của cô gái người Bình Dương.
ขออีกคะแนนเดียว เอาเรียบร้อยไหมครับ เรียบร้อยครับไทยได้แชมป์
Vừa kết thúc trận đấu với một tình huống tấn công nhanh ở vị trí số 3.
ซี เกมนะเหรียญ ทองแล้วนะครับ
Thái Lan giành thắng lợi chung cuộc với tỷ số
เรียบร้อย นะครับไทยได้เรียบร้อยแล้ว
3-1
โอ้โห
trước đội tuyển Việt Nam. Trong đó tỷ số các set lần lượt là 25-17,
ผมก็ดีใจไปด้วยโอ้ยสุดยอด นี่นะครับ
21-25, 32-30 và 25-21.
ไทยแลนด์ ได้แชมป์ นะครับ ผม
Đấu khó khăn nhất của Thái Lan kể từ giải đấu cho tới giờ.
ชนะ
Và có lẽ cũng là một trong những lần khó khăn nhất khi Thái Lan đối đầu với Việt Nam.
3-1 เซตนะครับ โอ้โห เยี่ยมเลย นะครับสำหรับทีมไทยแลนด์
Sau cùng thì bóng
โอเคนะชนะ 25-17 แล้วก็แพ้เขา
đương kim vô địch của SEA Games đã thể hiện được đẳng cấp của mình và họ
21-25 ชนะใน
tiếp tục
ดิว
có thêm một tấm huy chương vàng nữa. Lần vô địch
32-30 คะแนนแล้วก็
thứ 14 liên tiếp của đội tuyển Thái Lan.
25-21 นะครับ รวม
Và tổng cộng họ đã giành 16 huy chương vàng
3-1 เซตนะครับทีมชาติไทย
ở nội dung bóng chuyền nữ tại các kỳ SEA Games.
ได้เหรียญทอง ซีเกมที่ กัมพูชานะครับเรียบร้อย
Trận đấu mà đội tuyển Việt Nam cũng đã thi đấu vô cùng ấn tượng.
เรียบร้อยโอ้โห